นิทานชาดกเรื่องลฏุกิกชาดก ชาดกว่าด้วยนางนกไส้ ในพุทธกาลสมัย ณ ดินแดงชมพูทวีป ครั้งเมื่อพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณนั้น พระพุทธองค์ทรงเผยแผ่พระพุทธธรรม โปรดสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั่วทั้งอนุทวีป สถาปนาพระพุทธศาสนาจนรุ่งเรืองสืบมา ในครานั้น แม้พระพุทธศาสนาจะเพิ่งสถาปนาได้ไม่นานนัก แต่ก็มีนักบวชชาวเมืองทุกชั้นวรรณะต่างเลื่อมใสศรัทธา ถวายตัวเป็นพุทธสาวก บวชเป็นพระภิกษุมากมาย แต่ทว่ากลับมีภิกษุรูปหนึ่ง แม้เข้ามาบวชใต้ร่มทรงธรรมแห่งพระศาสดา แต่ยังมิวายอาฆาตมาตร้าย กระทำตัวเป็นปัจจามิตรต่อองค์พระศาสดา ทั้งยังมีจิตใจโหดร้าย ไม่มีความกรุณาปราณีต่อเหล่าสัตว์เล็กสัตว์น้อย ภิกษุผู้นี้มีนามโจทย์ขานว่า พระเทวทัตนั่นเอง พฤติกรรมของพระเทวทัตนี้เหล่าภิกษุด้วยกันเองต่างรู้แจ้งดี เฉกเช่นเดียวกับพระพุทธองค์ ที่ทรงปรารภถึงพระเทวทัตให้เหล่าภิกษุได้ฟังกันในโรงธรรมสภา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้ท่านมาประชุมกันด้วยเรื่องอันใด ข้าแต่องค์พระศาสดา พวกข้าพระองค์กำลังสนทนาถึงพระเทวทัตผู้มีจิตใจโหดร้าย ไม่มีความปราณีต่อสรรพสัตว์ ทั้งที่ตนถือครองเพศสมณะแท้ๆ แต่หาได้ละอายต่อบาปที่ทำไม่ ใช่แล้ว พระเทวทัตผู้นี้แม้แต่กับพระศาสดายังคิดร้าย ช่างเป็นการไม่บังควรเอาเสียเลยขอรับ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรากับพระเทวทัตนี้ ผูกเวรกันมาตั้งแต่อดีตชาติ แม้ในกาลก่อน เขาก็มีพื้นฐานจิตใจโหดร้าย ไม่มีความเมตตาปราณี ผูกใจอาฆาตมาตร้ายมาจนถึงชาตินี้ เดี๋ยวเราจะเล่าให้พวกเธอทั้งหลายฟัง จะได้เข้าใจ แล้วนำโอวาทเรานี้ไปน้อมนำจิตใจต่อไป แล้วพระพุทธองค์ก็ทรงระลึกชาติด้วยบุพเพนิวาสนุสติญาณนำลฏุกิกชาดกมาสาธกดังนี้ ย้อนไปในอดีตกาลนานมา นับป่าหิมพานต์อันกว้างใหญ่ ในกาลนั้น พระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นพญาช้างพลาย สูงใหญ่งามสง่า ดูน่าเกรงขามยิ่งหนัก โพธิสัตว์พญาช้าง เป็นจ่าโขลงนำช้างบริวารถึง 80,000 ตัว หากินในป่านี้อย่างสงบสุข วันนี้ท่านพญาช้างจะพาพวกเราไปหากินที่ไหนนะ เจ้านี่ห่วงแต่กิน ดูสิ เดินตามท่านพญาช้างไม่ทันแล้ว เดี๋ยวก็หลงทางกันพอดี อ้าว รีบๆเดินสิ ในป่านี้พืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์ อ้าวอ้าวเดินระวังระวังนะ ไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้ เดี๋ยวจะไปเหยียบสัตว์เล็กสัตว์น้อยเข้า น่าภูมิใจจริงๆ จ่าโขลงเราแข็งแกร่ง บึกบึน สมเป็นชาติช้างจริงๆ ฮิฮิจ่าโขลงดีมีชัยไปกว่าครึ่ง ไปไหนใครก็กลัว เพราะช้างตัวใหญ่ ฮ่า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 อีกด้านหนึ่ง ยังมีนางนกไส้ตัวหนึ่งทำรังบนพื้นดินกำลังกกฟองไข่ที่กำลังจะฝักออกมาเป็นตัว ลันลันลันลาน อีกไม่นานลูกน้อยของเราก็จะออกจากไข่แล้ว เราจะได้เห็นหน้าลูกน้อยน่ารักของเราแล้ว ดีใจจัง
เลย แม่จะประคบประงมเจ้าอย่างดี มดไม่ให้ไต่ ไรไม่ให้ตอมเลยนะจ๊ะลูกจ๋า ออกมาไวๆนะจ๊ะลูก ไม่นานช้า ไข่ก็ค่อยๆเปล่งแตก ลูกนกไส้ก็โผล่หัวรับชีวิตใหม่ ทันทีที่ฟักออก ลูกนกไส้ต่างก็ส่งเสียงร้องทันที แม่จ๋าจ๋าจ๋าแม่จ๋าแม่ แม่ แม่อยู่ไหน แม่จ๋าจ๋าลูกหิวแล้ว แม่จ๋าแม่จ๋าแม่ ลูกแม่ ฟักเป็นตัวแล้ว แม่อยู่นี้จะลูก อุ๊ย หน้าตาน่ารักทั้งนั้นเลย รอเวลานี้มานานแล้ว มีความสุขที่สุดเลย นางนกไส้ประคบประงม เลี้ยงลูกเป็นอย่างดี ฝ่ายลูกนกนั้น จะมีขนขึ้นแล้ว แต่ปีกยังไม่แข็งพอที่จะพยุงตัวบินได้ ยังต้องพึ่งแม่ของตนต่อไป แต่แล้ววันหนึ่ง เสียงสะเทือนเลื่อนลั่นก็ดังขึ้น สร้างความตื่นตระหนกให้กับลูกนกเป็นอย่างมาก แม่จ๋าทำไมพื้นดินสั่นอย่างนี้ล่ะจ๊ะ จริงด้วยแม่ หนูจะล้มแล้วจ้า แม่จ๋า หนูกลัว เสียงอะไรนะ ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะลูกจ๋า แม่อยู่ตรงนี้แล้ว มามะ มาร่วมกลุ่มกันนะจ๊ะลูก เดี๋ยวแม่จะบินไปดูนะ ว่าเกิดอะไรขึ้น นางนกไส้บินไปสังเกตการณ์เมื่อเห็นที่มาของเสียงนั้นก็ตกใจ เพราะรังของนางอยู่บนเส้นทางของช้างโขลงใหญ่พอดีฮะโขลงช้างนี่นาทำไงดีล่ะนี่ อีกนิดเดียวโขลงช้างก็จะเดินมาถึงรังของเรา ต้องเหยียบลูกของเราแบนแน่ๆ ลูกเราตัวยังเล็กบินไม่ได้เลย โธ่ลูกแม่ ไม่ได้เราจะยอมให้ลูกตายไม่ได้ เราต้องไปอ้อนวอนขอพญาช้าง ไม่ให้โขลงช้างเหยียบลูกๆของเรา นางนกไส้ไม่รอช้า ประคองปีกทั้งสองข้างเข้าด้วยกัน แล้วบินไปหยุดอยู่หน้าจ่าโขลงช้าง แล้วพูดด้วยน้ำเสียงอ้อนวอนขอร้องว่า หยุดก่อนท่านพญาช้าง มีเหตุอันใดหรือนางนกไส้ไฉนเจ้าถึงมาขวางทางเรา ข้าขอไหว้ท่านพญาช้าง ผู้มีพละกำลังมหาศาล ผู้เป็นจ่าโขลงช้างนี้ ข้าขอไหว้ท่านด้วยปีกอันน้อยนิดของข้า ขอให้ท่านโปรดเว้นทางที่จะผ่านไปนี้ เพื่อขอให้ท่านสงสารลูกน้อยๆของข้าที่อยู่ในทางนั้นด้วยเถิด ลูกน้อยในรังเจ้า อยู่ในทางที่โขลงช้างของข้าจะผ่านงั้นหรือ ใช่แล้วจ้ะ ลูกน้อยของข้ายังเล็กนัก ยังไม่สามารถขยายปีกบินได้ ท่านพญาช้างโปรดเมตตาด้วยเถิด ดูก่อนแม่นางนกไส้เอ๋ย เจ้าอย่าได้ร้องไห้คร่ำครวญไปเลย เราจะช่วยเจ้ารักษาลูกน้อยของเจ้าเอง โขลงช้างนี้จะไม่เป็นอันตรายแก่ลูกเจ้าเลยแม้แต่น้อย ไม่ต้องห่วง ขอบพระคุณท่านพญาช้างมาก ข้ากับลูกจะไม่ลืมพระคุณนี้เลย พญาช้างเมื่อรับปากกับนางนกไส้แล้ว ก็เดินเข้าไปยืนคร่อมรังของนางนกไส้ จนโขลงช้างทั้ง 80,000 เชือกเดินผ่านไป ลูกนกทั้งหลายจึงปลอดภัยไม่โดนเหยียบ ท่านพญาช้างตัวโตจังเลย อย่างนี้เราก็ไม่ต้องโดนเหยียบแล้วชัยโย พวกเจ้าไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวเดียวพวกเจ้าก็จะปลอดภัย จะได้อยู่กับแม่ของเจ้าแล้วล่ะ ขอบคุณท่านพญาช้างขอรับ โตขึ้นผมจะเอาอย่างท่านพญาช้าง ฮ่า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 เจ้าเป็นลูกนกนะ โตขึ้นจะไปเป็นช้างได้ยังไง โตขึ้นก็ต้องเป็น
นกซี่ถึงจะถูก เสียงลูกนกกูร้องด้วยความดีใจ นางนกไส้บินเข้าไปกอดลูกยังมีความสุข ขอบพระคุณท่านพญาช้างมาก เอาลูกๆ รีบขอบคุณท่านพญาช้างเร็ว ท่านช่วยชีวิตพวกเราเอาไว้ ขอบพระคุณท่านพญาช้าง เราตั้งหากที่ต้องขอโทษเจ้า ที่โขลงช้างของเราเป็นภัยแก่เจ้าและลูก ถึงอย่างไรท่านพญาช้างก็มีเมตตา ข้ากับลูกจะไม่ลืมเลย ก่อนที่ข้าจะไป อยากให้เจ้าระวังลูกๆเจ้าให้ดี เพราะใช่แต่โขลงช้างของเราเท่านั้นที่ผ่านมาทางนี้ แต่ยังมีช้างอีกเชือกหนึ่งที่ออกหากินเพียงลำพัง ช้างเชือกนี้เป็นช้างเกเร ไม่ฟังคำผู้ใด เมื่อเขามาถึง เจ้าจงอ้อนวอนเขาให้เมตตาต่อเจ้าและลูกนะ ข้าไปแล้วละ ขอบคุณท่านพญาจ่าโขลงมาก และฉันจะพูดขอร้องช้างเชือกนั้นเอง จริงอย่างที่พญาช้างว่า เพียงไม่นานนักก็มีช้างอีกเชือก เดินเที่ยวออกหากินตามป่าเชิงเขา ผ่านมาตามทางเพียงเชือกเดียว แม่นางนกไส้ก็ได้กระทำการต้อนรับช้างเชือกนั้น โดยเอาปีกทั้งสองข้างอัญชลีเหมือนที่กระทำกับพญาช้างจากโขงที่ผ่านมา ช้าก่อนท่านช้างพราย น้อยนะ นางนกไส้น้อย กล้าดีมาขวางทางช้างอย่างข้า ไม่กลัวตายหรือไง ข้าแต่ท่านช้างพรายผู้มีพละกำลังเป็นเลิศ ตัวข้านี้เป็นเพียงนกไส้เพียงน้อยนิด ไม่อาจหาญกล้าจะขวางทางท่านหรอก งั้นก็ดีแล้ว รีบๆหลบไป อย่ามาขวางทางข้าให้เสียเวลา เดี๋ยวก็เหยียบซะ ข้าก่อนท่านช้างพราย ข้าขอไหว้ท่านผู้มีกำลังมากด้วยปีกทั้งสองของข้า ลูกของข้าอยู่ในทางนี้ ขอท่านเมตตา อย่าได้ฆ่าลูกน้อยๆ ของข้าพเจ้า ซึ่งยังเล็กบินไปไหนไม่ได้ด้วยเถิด บังอาจมาสั่งข้างั้นเหรอ อย่ามาอ้อนวอนซะให้ยากเลย ข้าจะฆ่าลูกของเจ้าสบัดนี้แหละ <laughs> ท่านอย่าทำอะไรลูกของข้าเลยนะ พวกเขายังบินไม่ได้เลยด้วยซ้ำ ข้าขอร้องและท่าน อย่าทำอะไรลูกของข้าเลย นางนกไส้ตัวน้อยๆเอ๋ย ตัวเจ้าก็แค่นี้ จะมีปัญญาอะไรมาทำอะไรข้า ซึ่งเป็นช้างตัวใหญ่ได้ <laughs> ทีนี้เราจะขยี้ลูกของเจ้าทีละตัว ด้วยเท้าซ้ายของเรานี่แหละ <laughs> นี่ นี่ บี้ให้แหลกไปเลย เจ้าช้างเกเรใจหยาบช้า เดินตรงเข้าใช้เท้าบดขยี้ลูกน้อยของนางนกไส้ ตายทีละตัวอย่างโหดเหี้ยมไร้ความปราณี ยิ่งเห็นเลือดของลูกนกตัวน้อย มันก็ยิ่งส่งเสียงร้องด้วยความสะใจ แล้วก็จากไปอย่างรวดเร็ว ตายซะเถอะเจ้านกไส้ตัวน้อยๆ อยู่ไปก็เกะกะขวางทางข้า <laughs> ช่วยด้วย ช่วยด้วย แม่จ๋าช่วยลูกด้วย อย่าทำอะไรพวกเราเลยนะท่านช้าง พวกเรากลัวแล้ว อย่า อย่าทำนะ อย่า อย่าทำลูกข้า <laughs> อย่า อย่าทำ